สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรครองแครงกะทิสด เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากค่ะ เคล็ดลับทำให้ตัวแป้งหนึบหนับไม่แข็ง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของแป้งกันค่ะ อันดับแรกก็ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ใบเตยมัด เราก็จะใส่ลงไปต้มรวมกัน จะได้ช่วยเพิ่มความหอม ส่วนคนไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรง แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปผสมกับแป้งมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ย้ำเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นในการผสมแป้งมันนะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาทำให้เป็นหลุมตรงกลางค่ะ จากนั้นก็เทน้ำร้อนจัดที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่ลงไปผสมแป้ง ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำร้อนจัดลงไปหมดเลยนะคะ ในอัตราส่วนของน้ำที่เราให้ในวันนี้ก็จะพอดีกับตัวแป้งเลยค่ะ พอใส่น้ำลงไปหมดเราก็จะคนผสมให้เข้ากันดี ในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะ เราจะใช้เป็นไม้พายในการคนผสมก่อนค่ะ พอคนผสมแป้งมาจนแป้งเริ่มอุ่น เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดแป้งค่ะ เราก็จะนวดผสมไปจนกว่าแป้งจะเข้ากันดีนะคะ ส่วนในขั้นตอนที่เรานวดถ้าตัวแป้งแฉะเกินไปก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งแห้งร่วนเกินไปก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนจัดลงไปผสมได้ค่ะ ต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นนะคะ ในการผสม อย่าใช้เป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นในการผสมนะ เพราะจะทำให้แป้งของเราเหลวไม่จับตัวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดผสมแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะยืดตัวแป้งให้ดูนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งของเราไว้ 20 นาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักแป้งเราก็จะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะคะ กันตัวแป้งของเราแห้งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งของเราครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งออกมานวดอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้แป้งของเราได้คลายตัวค่ะ ในขั้นตอนการนวดก็ไม่ต้องใช้เวลานวดนานนะ นวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอค่ะ พอนวดแป้งคลายตัวดีแล้ว เราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งให้ได้4ส่วนค่ะ เพราะในวันนี้เราจะทำทั้งหมด4สี หรือในขั้นตอนนี้ใครจะทำกี่สีก็ได้นะ อันนี้ก็เอาตามความชอบของแต่ละคนค่ะ สูตรที่เราให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องผสมแป้งหลายรอบค่ะ พอตัดแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มผสมสีกันเลย สีแรกที่ใช้เราจะใช้เป็นสีเขียวค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นสีผสมอาหาร สีเขียวแอปเปิลนะ ความเข้มอ่อนของสี อันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วค่ะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายแบบนี้เลยค่ะ พอนวดเสร็จเราก็จะพักแป้งไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาทำสีแป้งต่อไปกันเลย สีผสมอาหารสีต่อไปเราใช้เป็นสีชมพูแดงค่ะ ความเข้มอ่อนของสีก็เหมือนเดิมนะ ปรับได้ตามความชอบค่ะ ในขั้นตอนการนวดแนะนำให้นวดผสมให้เข้ากันดีนะคะ สีแป้งของเราจะได้สวยเสมอกันค่ะ พอนวดเสร็จเราก็จะได้ลักษณะแป้งประมาณนี้เลยค่ะ มีความยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายนะคะ ต่อไปเราก็จะผสมสีม่วงค่ะ ความเข้มอ่อนของสีอันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราก็ได้นวดผสมแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งของเราก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งครบทุกสีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาขึ้นรูปกันค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำแป้งออกมาคลึงให้เป็นลักษณะเส้นยาว ส่วนขนาดเส้นแป้งอันนี้ก็ให้เราคลึงได้ตามความชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบตัวครองแครงเล็กใหญ่ประมาณไหน ก็ให้เราคลึงตัวแป้งได้ตามต้องการเลยค่ะ พอเราคลึงเส้นแป้งได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเรามาตัดแบ่งชิ้นค่ะ ในส่วนขนาดของชิ้น อันนี้ก็ให้เราตัดได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบตัวครองแครงเล็กใหญ่ประมาณไหนก็ให้เราตัดได้ตามความชอบค่ะ แต่ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ทำตัวเล็กไว้จะดีที่สุดนะ เวลาทานจะได้ทานง่ายค่ะ ในส่วนของตัวพิมพ์แนะนำให้โรยแป้งมันบางๆก่อนนะคะ เพื่อกันตัวแป้งครองแครงติดพิมพ์ค่ะ ในขั้นตอนการกดตัวแป้งครองแครงนะคะ ก็ทำไม่ยากค่ะ ก็ให้เรากดแล้วก็ม้วนไปข้างหน้าแบบนี้นะ หรือใครที่ชอบเส้นแบบลายประมาณนี้ก็ให้เราหมุนไปด้านข้างค่ะ ถ้าลายตรงก็ให้เราม้วนไปข้างหน้านะคะ ก็ให้ดูตามได้เลยนะ ในส่วนของเราก็จะม้วนไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ เส้นของตัวครองแครงจะได้สวยนะ ตอนนี้เราก็ได้กดตัวแป้งครองแครงของเราเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้มค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งน้ำสำหรับต้มแป้งกันค่ะ ก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา ในช่วงที่รอให้น้ำเดือดเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเปล่า ไว้สำหรับแช่ตัวแป้งครองแครงค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะ ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งครองแครงของเราลงไปต้มค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทยอยใส่ลงไปนะ ก็ให้กระจายตัวแป้งแบบนี้ค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติดกันนะ พอใส่ลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคนค่ะ รอให้แป้งเซ็ตตัวก่อน พอเราต้มมาจนตัวแป้งเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาคนค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งของเราหลุดออกจากกัน และไม่ให้ตัวแป้งของเราติดกระทะ พอคนเสร็จเราก็จะต้มต่อไปจนกว่าตัวแป้งของเราจะสุกลอยตัวขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนการคนไม่ต้องคนบ่อยนะ คนพอให้ตัวแป้งของเรากระจายตัวกันก็พอค่ะ พอต้มมาได้สักพักก็จะสังเกตว่าตัวแป้งของเราเริ่มลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แสดงว่าตัวแป้งของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มจนตัวแป้งของเราสุกลอยตัวขึ้นมาหมดแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกดีค่ะ เราก็จะใช้เวลาต้มต่ออีก 3-4 นาที เพื่อให้แป้งของเราสุกดีทั้งข้างนอกข้างในค่ะ ในขั้นตอนการต้มนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นตัวครองแครงของเราด้วยนะ ส่วนคนไหนที่ทำตัวครองแครงใหญ่แนะนำให้ใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวครองแครงของเราสุกทั้งข้างนอกและก็ข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มตัวครองแครงมาครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ตักตัวครองแครงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ ก่อนที่เราจะตักตัวครองแครงขึ้นไปนะคะ เราก็จะคนเพื่อเป็นการกลับด้านก่อนนะ คนเสร็จเราก็จะตักตัวครองแครงของเราขึ้นไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าตัวแป้งของเราสุกดีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน ลักษณะตัวแป้งของเราก็จะใสเงาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ตัวครองแครงไว้ในน้ำ 20 นาที เพื่อให้ตัวครองแครงของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนที่นำไปทำขนมหวาน ตัวครองแครงของเราจะได้ไม่อืดนะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ตัวครองแครงมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเทพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นก็ตั้งหม้อ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นหัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อตัดความเข้มข้นของหัวกะทิ จากนั้นก็จะใส่เป็นใบเตยค่ะ เราจะใส่ใบเตยลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม ส่วนท่านไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ เสร็จแล้วใส่เกลือ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะ เสร็จแล้วก็คนให้น้ำกะทิและส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้น้ำกะทิของเราแตกมันค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ถ้าใช้ไฟแรงก็จะทำให้น้ำกะทิของเราแตกมันเช่นกันค่ะ เวลาทานจะไม่อร่อยนะ ดังนั้นเราควรที่จะใช้ไฟกลางค่อนอ่อน และคนตลอดเวลาอย่าหยุดมือค่ะ ส่วนในการต้มน้ำกะทิเราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ ต้มพอให้น้ำกะทิเดือดขอบหม้อก็พอค่ะ พอเราต้มมาได้สักพักน้ำกะทิก็เดือดขอบหม้อขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวครองแครงที่เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำดีแล้วนะ มาใส่ลงไปต้มรวมกันค่ะ พอใส่ตัวครองแครงลงไปเสร็จเราก็จะต้มต่อไปเพื่อให้น้ำกะทิเดือดขอบหม้อขึ้นมาอีกรอบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิจนเดือดขอบหม้อขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราก็จะนำงาขาวและงาดำที่คั่วสุกแล้ว มาใส่ลงไปผสมนะ ในส่วนของตัวงานะคะ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาตักเสิร์ฟกันนะคะ สีสันตัวครองแครงของเราก็สวยน่าทานมากค่ะ ครองแครงกะทิสดก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะ ส่วนรายละเอียดวิธีการทำเราก็ได้อธิบายไปอย่างละเอียดในคลิปแล้วนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังทำไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจ ก็สามารถเม้นมาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตอบให้ทุกคำถามที่เราสามารถตอบให้ได้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ในส่วนของตัวแป้งครองแครงวันนี้ก็จะมีความหนึบหนับอร่อยลงตัวมากเลยนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิ และในส่วนของน้ำกะทิก็จะมีความเข้มข้นหอมมันหวานกำลังดี ส่วนท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ